สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิพามาเบิ่งบักแตงครับ หลังจากที่ถ่ายไปให้เบิ่งมื้อนั้นนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังท้าวเครือขึ้น ท้าวเครือขึ้น ขึ้นค้างแล้วครับพี่น้อง คิดบ่ออก ท้าวเครือขึ้นค้างแล้วครับพี่น้อง ใหญ่กว่ามื้อนั้นหลายเติบแล้วนะครับเนาะ มาถ่ายเบิ่งคราวแลงนะครับพี่น้อง อากาศเย็นๆครับ บ้านพ่อใหญ่นุ นาใกล้ห้วยนะครับ บ้านก็ใกล้วัดครับพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงพระเพิ่นทำวัตรเย็นนะครับเนาะ ทำวัตรเย็นครับ พาพี่น้องมาอัปเดตครับ บักแตงครับพี่น้อง บักแตง ย่างเลาะเบิ่งแมงครับ แมงมันมากิน บ่ได้ฉีดยานะพี่น้องเนาะ บ่ได้ฉีดยาครับ บ่อยากได้เล่นยาครับ กำลังถอดเครือขึ้นค้างนะครับเนาะ นี่แหละครับ ฮอยแมงอันเต่าทองหรือแมงหยังมากินครับ กำลังงามนะครับพี่น้องเนาะ กำลังงามครับ สองแถวครับ จักหน่อยก็สิปลูกหลังบ้านอีกครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสิงามนะครับ ได้ผลอยู่เนาะ ถึงฝนสิตกดูครับ แต่ว่าเฮาปลูกอยู่ในเข่งครับ มันก็ระบายน้ำได้ดีนะครับเนาะ ก็เลยบ่แฉะนะครับ ฮากบ่เน่าบ่เปื่อยครับ ก็เลยงามนะครับเนาะ พ่อใหญ่ปลูกสองแถวครับ พ่อใหญ่นุปลูกสองแถวนะครับ จักหน่อยก็สิขึ้นค้างเต็มแล้วก็สิออกดอกครับพี่น้อง เหลือกินก็ขายครับพี่น้อง ผู้ใดได้กินนะครับ ก็ย่องเด้ โอ้ย แตงเจ้าหวานแซ่บซั่นว่าครับ ปลูกสองแถวครับพี่น้อง ร่องกลางก็เอาไว้แต่ดูแลนะครับเนาะ ร่องกลางไว้แต่ย่างดูแลนะครับ ปลูกบักแตงนะครับเนาะ บ่ต้องขุดดิน ปลูกหน้านี่ฝนตกดูครับพี่น้อง คันแม่นเฮาปลูกดิน ปลูกใส่พื้นดินเลยมันก็สิแฉะนะครับ เฮ็ดให้ฮากบักแตงเน่าครับพี่น้อง ก็สิบ่งามนะครับเนาะ แต่ถ้าเฮาใส่เข่งจั่งซี้นะ ก็บำรุงรักษาง่ายครับ ยามเฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยคอกนะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยคอกนะครับเนาะ ปุ๋ยคอก ยามมีหญ้ามีหยังก็ถอนง่ายครับ มีวัชพืชขึ้นเนาะครับ วัชพืชขึ้น อากาศ ฝนก็สิตกเด้ครับนี่ เพราะว่าพายุเข้าอีกแล้วเนาะ เบิ่งข่าวก็น่าเห็นใจเด้อครับพี่น้อง ที่เพิ่นน้ำท่วมครับ โอ้ย น้ำท่วม ลางบ่อนก็ถนนขาด ลางบ่อนก็ท่วมบ้านท่วมเฮือนนะครับ โอ้ย ทรัพย์สินเสียหายครับ เอาบ่ทันนะครับเนาะ น่าเห็นใจเพิ่นนะครับ ทางพุ้นก็แม่นฮ้านบักแตงเก่าครับพี่น้อง พ่อใหญ่นุต้องซ่อมนะครับ มันเย่นะครับ มันเซครับพี่น้อง <laughs> มันเซ มันด้วยนะครับ มันเซ ขนดินออกครับ ขนดินออกไปไว้ฮ้านนี้ครับ ขนดินออกมาเฮ็ดฮ้านนี้ หนแต่เฮ็ดแล้วมื้อนี้ครับพี่น้องนี่ เฮ็ดแล้วก็ขนดินใส่ครับเนาะ ขนดินใส่ นี่ ก็สิได้เปลี่ยนเสาใหม่นะครับพี่น้องนี่ เปลี่ยนเสาใหม่นะครับ แล้วก็ผสมดิน พ่อใหญ่นุว่าสิปลูกผักสลัดหรือหยังนี่ล่ะ จักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งดูนี่ อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาวห่อล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่นุสิหลกเป็นเบี้ยนะครับ ให้มันใหญ่อีกกว่านี้จักหน่อยนะครับ แล้วก็สิกำเป็นกำนะครับ ไปหาขายนำบ้านนะครับ ยามมื้อเช้านะครับ ขายดีอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็ว่ามันแซ่บมันกรอบดีนะครับ พี่น้องเนาะ นี่กำลังงามครับ กำลังสิเบี้ยใหญ่แล้วนะครับเนาะ อันนี้มันผักกาดกระจ้อนครับ ปลูกตอนนี้บ่ค่อยได้ผลพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น อันครับเพิ่นเอิ้นว่าหมัดนะครับ หมัดผักบ่ มันสิเป็นฮูสะวอสะแวครับ พ่อใหญ่นุลองเฮ็ดแล้วบ่ได้ผลนะครับ ก็เลยหว่านเป็นเบี้ยนะครับ กำเป็นเบี้ย เป็นเบี้ยใหญ่แน่แล้วก็หลกนะครับ ไปขายนะครับ ถุงละ 10 บาทครับ ได้หลายนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาว ผักกาดขาวนะครับเนาะ ผู้ใดบ่มีเนื้อที่หลายก็เฮ็ดคือจั่งพ่อใหญ่นุก็ได้นะครับพี่น้อง มันดูแลรักษาง่าย อันนี้พ่อใหญ่นุมุงผ้าสองชั้นพุ้นเด้ครับนี่ ชั้นเทิงก็แม่นผ้าสแลมนะครับ ผ้าสแลมสีเขียวครับ ชั้นนี้ก็แม่นผ้ายางครับ ผ้ายางกันบ่ให้ฝนตกใส่นะครับเนาะ เพราะว่าถ้าฝนตกใส่นี่ก็บ่ได้แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าผักพวกนี้มันเปราะนะครับ มันบอบบางครับพี่น้อง บางอย่างพ่อใหญ่นุก็ฝนตกใส่คือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเบี้ยกะหล่ำพี่น้อง เบี้ยกะหล่ำ อันนี้เป็นสลัดคอสนะครับ สลัดคอสพ่อใหญ่นุสิลงแปลงไวๆ นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดเขียวบ้านเฮาธรรมดาครับ อันนี้เป็นผักสลัดสีครับพี่น้อง ผักสลัดสี เฮ็ดฮ้านแล้วก็เตรียมลงแล้วนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้มันกะหล่ำพี่น้อง มึงดู พ่อใหญ่นุลงได้ 2 มื้อพี่น้อง มึงดูเนาะ นี่คือบ่อนหว่าน หว่านใส่นี่ครับพี่น้อง ยังบ่ทันหมด เหลือบ่กี่เบี้ยแล้วครับ พ่อใหญ่นุก็เอามาใส่แปลงนี้นะครับ มาใส่แปลงนี้ มันใหญ่ขึ้นจักหน่อยก็สิใส่ถุงดำครับพี่น้อง เพื่อขายนะครับ ให้ผู้ที่เพิ่นอยากสิได้ไปปลูกนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นบ่มีเวลาที่สิมาเพาะนะครับ มากล้านะครับ ก็มาซื้อนำพ่อใหญ่นุนะครับ เบี้ยละ 5 บาทครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่นุก็สิเอาใส่ถุงดำนะครับ ใส่ถุงดำ อันนี้ก็แม่นผักอีตู่หรือผักแมงลักพี่น้อง บ่ค่อยงามปานใดเนาะ นี่ จักเป็นอิหยัง บ่มักดินแบบนี้ หรือจั่งใดก็บ่จักครับพี่น้อง แต่ว่าผักกะเพราผัดงามมั้งพี่น้อง นี่ ต้นกะเพราเด้อนี่ เบี้ยกะเพรา พ่อใหญ่นุสิปลูกนำครับพี่น้อง เพราะว่าผู้ลางคนมันก็บ่ปลูกกินเนาะ พื้นที่เพิ่นบ่เหมาะที่สิปลูก เพิ่นก็ซื้อเทื่อละ 5 บาท 10 บาทพี่น้อง เพิ่นก็ถามหาอยู่ บ่มีผักอีตู่บ่ บ่มีใบกะเพราโหระพาบ่ จั่งซี้นะครับ ก็เลยสิเฮ็ดให้มันมีซุอันไปแจมกันไปครับ อันละ 10 กรัม 5 กรัมไปนะครับเนาะ นี่ก็เป็นฮ้านผักชีครับพี่น้อง แปลงผักชีเนาะ อันนี้ฝนตกสะอยู่พี่น้อง ฝนตกสะครับ ใกล้สิได้พอขายแล้วครับพี่น้อง กำลังงามครับ อันนี้หนตะหว่านนะครับ หว่านได้ 5-6 มื้อแล้วพี่น้อง กะว่าหนานหนึ่งหมดนะครับ ก็สิมีหนานหนึ่งลกขายต่อไปนะครับเนาะ อันนี้ก็แม่นผักบุ้งครับพี่น้อง ก็สิลกไปขายครับ เวลามันใหญ่จักหน่อยนะครับ สิลกไปขายกำละ 5 บาทครับพี่น้อง บ่ขายแพงครับ ต่อมานี่ก็แม่นผักบุ้งคือกันพี่น้อง บ่ทันได้เกิดหลายนะครับ มันแต่สิเริ่มเกิดครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งแปลงผักพ่อใหญ่นุนะครับเนาะพี่น้อง มาปิดท้ายรายการด้วยแก้วมังกรครับ ปีนี้ละเป็นรากหล้าพี่น้อง มึงดู เป็นรากหล้าเนาะ กำลังเป็นดอกอยู่ก็มีครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยนะครับ จักหน่อยก็คือสิได้กินหน่วยสุกนะครับพี่น้อง เป็นดอกก็มีอยู่นะครับ เป็นรากหล้า ฮกเนาะพี่น้อง บ่ได้ค่อยมีเวลาลกหญ้าเลย ยากนำแต่เฮ็ดฮ้านผักพี่น้องเนาะครับ นี่ก็ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องนี่ ใกล้สิสุกแล้วเนาะนี่ครับ ใกล้สิสุกแล้ว หลายหน่วยอยู่นี่ หลายหน่วยอยู่ ใกล้สิสุกแล้วครับ บ่โดนเด้ครับนี่ คันว่าเพิ่นได้เหลือง ได้แดงๆ แน่ สีส้มๆ แน่ เพิ่นก็คราวเดียวเด้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งยาวๆ จักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งยาวๆ จักหน่อย อันบ่อนพ่อใหญ่นุ นี่บ่อนนี้ครับ อันนี้ก็ว่าสิปลูกผักอีตู่นะครับพี่น้อง ผักอีตู่ ผักกะเพราครับพี่น้อง เพิ่นกะว่าสิปลูกให้มันสู่บ่อนครับ กล้วยนี่ก็สิขุดออกแน่นะครับ ขุดออกแน่ เพิ่นผักอีตู่นะครับ บ่ได้ค่อยบำรุงปานใดนะครับ ปล่อย ปล่อย เอาละพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่นุ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาพ่อใหญ่นุก็สิกลับไปเยี่ยมไปยามนะครับ คือเก่านะครับ ไปช้าแน่นะครับ ก็อย่าสอบว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะครับ เท่าที่เฮามีเวลานะครับพี่น้องครับ มีเวลาพ่อใหญ่นุก็สิไปเยี่ยมไปยามให้กำลังใจคือเก่านะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ